มาแล้วเขาเฮ็ดซะได้
เขาขึ้นนี่ไอ้แล้วเขาอยู่นี่แล้วเขาจับน้องแคนนี่น้องเว้าดาลงไปพุ่น
เออ เขาอันเขาหอมแก้มเด้ เขาลักหอมแก้ม
เขาหอมแก้มน้อง
อัน น้องอันน้องนุ่งส่งให้อีบุญรอดแล้วเขาลักจุ๊บแก้มเลย
อืมน้องนุ่งบุญรอดทรงเนี่ยเขาจูบ
เออ หึ
เดี๋ยวลูกเขาม้อยเขานั่งอยู่หั่น
ออกมาอีกก่อนเถอะ แม่น แฮะ
ที่นั่นนี่
โอ้สบายดี
คนป่า
ที่เข้าไปกับบ่กล้าย้านเนาะ
โดย
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ที่สนุกไปนำหาลูกๆบ่เห็นเนาะ มา ตอนนี้ก็ลูกๆเพิ่น มาพุ่นแล้วทุกคนเอ้ยได้ยินเสียงบักแมงมองแมงมาแล้ว เดี๋ยวไปลัดทางกัน สนุกไปนำโศกหานถามอันหัวเสาลีว่าเข้าไปทางนี้สนุกเข้าไปสวนก็เลยว่าบ่เห็นเขา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเฮามาลิ แม่เห็นไปยืนรับ ป้าโทษตัวยุง เดี๋ยวลีเขา จ๊ะเออ้าวบ่ตื่นซ้ำ <laughs> พากันไปหยังมา เออได้บ่ ได้หยังแด่เบิ่งให้แม่นกเบิ่งเด้ ป้า น้ายังเป็นวันนั้น
ขี้ต้มจกปลาจกปูบ่ได้
โอ้จกปลาจกปูเบิ่ง ลงห้วยหุ่นน่ะ อ้าว
ตกกระเตน
ตั๊กแตนก็ได้ มักปีก็ได้ ผักกูด กะปู ตัวห้อย อ้าว ลูกอันพวกลูกพากันไปใส่
ไปลุ่มลุ่ม
ไปลุ่มหุ่นไปห้วยหุ่นน่ะ น้ำบักเลิกๆลูกบ่ยานนี่
ไปตังแจ้งไปตังแจง
ยานโอ้โว้ยแมงบง เห็นบ่นั่นๆๆๆๆเอ้ย
นก
เอ้ยแม่นกเอิ้นพวกลูกได้ยินเนี่ยนี่ได้ยินได้ยินหยังบ่อันตอบแม่นกน่ะลูกมาเฮียหยังบ่ว่าเออหากันเปื้อนเบิดเลย <laughs> ไอ้จงตัดห่มก็ได้
สมพีโอบุลโกสมพีโอ
ซ้ำนั่นเออฮอคำน้อยค้ามมาเมื่อคืนนี่เฮียงฮีมาเนี่ยเฮียงคอเฮียฮอคำน้อยค้ามมาน่ะ
ช่วยหนูสำนี
เอ้ย
ช่วยหนูสำนี
อู้พอดีสติ๊กตื่นแล้วเดี๋ยวไปหาสติ๊กกันสนุกโลสติ๊กลุกมาบ่ลุกจะแค่พอดีสติ๊กลุกมาหันสมหอบ่หากันหาแม่นกนี่เนาะ
ไปเองบ่ย่าน
หากัน หากันวางแหนลงห้วยหุ่นสมหอบ่หาแม่นกนี่แม่นกไปนำเราบ่ได้ลงห้วยเด้ป้าอีบุญหลอดบ่นุ่งโซงอีกแล้ว
ยุงกัด
ยุงไล่เนาะอ่าเป็นสะได้จะให้ลูก
ใจต้น
เอ้าเอ้ยนกมามื้อเช้านี่บ่อันบ่ฮู้มานี่เอ้ยนกมาน่ะ
บ่ยินน้องหลับ
เอ้ยนกงงให้น้องลูกมาแล้วจีห้ามอันเรื่องอันนั่นนะฮู้อันเข้ามาหาเมื่อคืนนี้นะ
อืม
เขาอันเข้าเข้ามาตอนเว้นหรือมาเมื่อคืนก็
ต้นเว้นมือช่วย
มื้อสวยเออมาแล้วเขาเฮ็ดซะได้
เขาขึ้นนี่ไอ้แล้วเขาอยู่นี่แล้วเขาจับน้องแคนนี่น้องเว้าดาลงไปพุ่น
เออ เขาอันเข้าหอมแก้มเด้เขาลักหอมแก้ม
เขาหอมแก้มน้อง
อัน น้องอันน้องนุ่งส่งให้อีบุญรอดแล้วเขาลักจุ๊บแก้มเลย
อืมน้องนุ่งบุญรอดทรงเนี่ยเขาจูบ
เออแล้วแล้วน้องดาวติเขาอันเขาเว้าอันเขาเว้าความลาวบ่
น้องดา คมลาว
เป็นคนลาวเนาะ
อืม
น้องน้องว่าคนจีนบ่แม่น
แม่
คนลาวเนาะ
คนลาว
แน่มามาแล้วเห็นเขาไปเฮือนเอ้ยนกหั่นบ่
เคยเห็น
เห็นไปแล้วอันเขาเห็นหยังเด้
เขาบ่เห็นแล้วเขาไปหุ้นไปอียงกับผู้นึงไปอียงเขาท่ามไปนี้อียงนี่นั่งอยู่หุ้นแล้วเขามาติคนนึง
เออมาฮู้เดียว
ผู้เดียว
เขาอันเขามาแล้วมาหาอีส่งอยู่อยู่เฮือนเทิงหันแล้วอีส่งหาลงมานี่
อือเขาขึ้นมาแล้วเขามาจูบ
โอ้
น้องเว้าดาเขาลง
เออ แล้วอันเป็นซะได้มันมันบ่ฮู้งามนี่
คือล้องาม
เออฮู้หล่อฮู้งาม
อืม
แล้วน้องบ่มักติ
ว่า
บ่มัก
ยาน
โน่ขี้ย้านเนาะคันคันเขามักเฮาเขาก็มาตอนอันไอ้นำกับเอ้ยนกอยู่นี่เนาะ
อืม อืม
มาตอนไอ้นำอยู่นี่ก็มาเว้ามาล้มเนาะ
แต่อีนกกับไออีน้ำบ่อยู่แล้วเขาก็บ่ตอนมา
เออคันอันจื้อไว้เด้อคันอันมีคนมายามอันเอ้ยนกยามไอ้นำบ่อยู่เหรอขี้ย้านเนาะ
อืมขี้ยาน
เออ เขาอันเขาย่างมาติ
เขาย่างมาหมดเนี่ย
เออจอมว่าอันซะอันเราอันเขาเขาว่าเขาอยู่เศร้าบ่ฮู้นี่เขาอันเขาอยู่บ้านใดบ่ได้ห้ามนี่
บ่ได้ถามหรอกอยู่นี่แต่ชวนมันมันชลีก็โหดเนี่ย
เขาอยู่แคมป์จีนนี่หรอกว่าซั่นน่ะ
เออ แคมจีน
โอ
เขามาแล้วอียงอยู่พุ่นแล้วเขามาติเขายืนอยู่หันเขานุ่งบุญรอดช่วงหันแล้วเขาขึ้นมาจูบมาจับแขนเฮาน้องเว้าดา
้ แต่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  เออสมพอมาได้เนาะเขาอยู่ฝั่งนี้ยัดแม่นอยู่อันจุเขาอยู่อันแคมป์จีนนี่ติอยู่เปสวนสลีเนี่ยน้องห้ามเขาแล้วเขาว่าอันอยู่อันอยู่นี่อยู่อันเปสวนสลีนี่ตินี่
อืม
เออ
เออมียุงกัด
ยุงหลายๆเนาะเป็นตาย้านเนาะ
แต่ยานคือซ้ำอีเอกนั่นแหละ
เวลาสาวนกอันขี่รถ มาผู้เดียวก็ย้านโอ้แบบเนี้ยผู้สามีเอกหั่น
อืม
เออ
ซ้ำอีเอก บ่สูงซ้ำอีเอก
เออ เฮียอันจอมว่าอันเข้าไปไข่อันน้ำซีอิ๊วน้ำปลาเมี่ยงเอ้ยนกอยู่นอกหั่นแม่นบ่
เจ็ดนี่น้องเอื้อยน้อง
จอมว่าเห็นอันเห็นเขาไปไข่อยู่หั่นนี่
เขาไปพุ่นอียง
เออ
กับผู้หนึงเขาไปพุ่นเขาโละไปพุ่น
เออเอ้ยนกลืมเอ้ยนกลืมอันเมียนอันน้ำปลาน้ำซีอิ๊วเมี่ยงนะ
น้องบ่ได้ถ่ายคลิปมันแบตหมดน้องกำลังซัก
อืมเฮ้น้องบ่ให้ฮูบไว้เทื่อหน้าแล้วเห็นผู้ใดมาก็เตะคิ้วให้ฮูบไว้
ถ่ายบุญหลอดลิ้นที่จนช่วยเนี่ย
โน่
อืมอันนี้ตีอันนั้นเนี่ยเขาอยากไปนี้
หึลีลีติ๊กไปไปนำกันเซาลี่เห็นเขามาโมยอยู่หั่นวะนี่เอาเฮ็ดซะได้วะ
เนี่ยติเช้าเนี่ยอ่ะเอื้อยเขาอยากไปพุ่น
มามื้อเช้านี้
ที่แม่นบ่ฮู้บ่แม่นตี
บ่แม่นฮู้เก่านั่นติ
จ้ะ
เซามอยมานั่งซะเอาไปไปเบิ่งนำกันเซาลี่ว่าเห็นเขามาโมยนั่งอยู่หั่นนี่ไปเบิ่งนำกันขี้ย้าน
เดี๋ยวลูกเขาม้อยเขานั่งอยู่หั่น
มันลงมาทำมั้ง
เจ้าอันค่อยเว้าดีๆก่อนเด้อไปหยังสิไปไปเฮาอันออกมาฮีก่อนเฮาน่ะ
เออแม่นอันนี้
แม่นแฮะ
ที่นั่นนี่เออแม่นนั้นแม่นนั่นเอ้ยก็จับผู้ช่วย
แม่นแฮะ
แม่นนี่ปองมันมามาปอง
ลูก
ติด
ลูกกินยังโดย
ไปเฮาตีไปหาอันลูกไปเขาเก็บผักอยู่ไปตีไปหาลูกเฮา
จำ
อู้ลูกสาวไปหยังมาลูกสาวไปหยังมาลูกสาวเก็บผักบ่ป้าลูกสาวอีเฮ็ดหยังกินลูกสาวอีเฮ็ดหยังกินลูกสาวน่ะ
ผักบุ้ง
อู้ผักบงอ้าผักบงงามเนาะ
มานี่ลูกป้า
งาม
เออ
นะมันเด้อมานี่ลูกมีที่ป้าเอามานี่ลูก
มีดปาดให้มันปงลูก
ปั๊บป้าเอา
ปั๊บ
โอ้สบายดี
มันนี่บา
จิเข้าไปกับบ่กล้า
โดย
ย้านเนาะ
แม่สิเก็บผัก
ไปหยังมาอ้ายอ้าย
เคยเห็นอยู่คนนี้นะ
เคยเห็นเนี่ยไปหยังมา <laughs> เจ้าอันเจ้าอยู่ซ่าน่ะอยู่อันนั้นนี่อยู่อันแคมป์จีนนี่นะนี่เออเจ้าอีไปหยังน่ะเจ้าอีไปหยัง
มาเที่ยวนี้นี่
มาเที่ยวลิ้นดิเออ
เห็นตลอดละมาตลอด
มาตลอดมาอันนั้นนี่นะให้ซะบ่ฮู้น่ะ
บ่ฮู้
จุบน้ำล้างออก
อยู่ซึ่งเป็นไทย
ไปจุ่มน้ำล้างออก
มอนี่เนาะ
เออถามมึงดูเจ้าอยู่บ้านใด
ปัจจุบันนั่นทุนอุ้มนี้นี่นี่ปัจจุบันนี่
คนคนชิบะไปกลับ
บ่แม่น
แม่น
<laughs> สาวลี่นี่เว้าบ่ลำลอยเนาะสาวลี่เว้าหยอก
เจ้าอยู่บ้านไหนบ้านเจ้าบ้านเจ้าอยู่บ้านอมนี่วะไหนอยู่บ้านนากง
อยู่อันอยู่ซ่าน่ะ <laughs> อยู่อันอยู่ใต้หุ่นเออเฮือนอยู่ทางนี้
งั้นเราอยู่คิดอันนาอุ้มนี้เนาะ
นี่ล้างจะล้างกระปุก
โอ้สติ๊กเอาหักนี่ไปเบิ่งสติ๊กกันเนาะเออ <laughs> ปะโถเฮ็ดหยังวะเก็บเอาผักบงบ่เจ้าเก็บเอาผักบงบ่เออก็เอาไปกินซะนี่โอ้ยังบ่เอาหยังมาปาดเอาเนาะเอาอันเด็ดเลิกกว่านั้นก็ได้มันยังบ่ทันแก่เฮือผักบงอันนี้ผักบงเฮากินลำมันเด็ดเอาสั้นก็ได้ผักบงกินลำมันอันนี้นะ
พอแล้ว
แม่นแม่นผู้นี้นี่มาหาน้องเมื่อวาน
จัก
เอ๊ะยังว่าจักนะ
เบื้องหน้านี่ข้าวนี่แม่นเอื้อเอื้อย
ก็น่าเข้าเด้เนี่ยแล้วแล้วแล้วเรามาเรา
เบิ่งผมนี่เบิ่งยาวซ้ำนี่นี่แม่น
เรามามือมือวานนี้เราก็ปากนี่
กระปาก
น่ะอันนี้บุปาก
สิบ้าอันนี้
เอ๊ะผู้บ่าวน้องเป็นสิบาที่แม่นบ่
อันนี้บ่แม่น
บ่แม่นเออ
ผมยาวนี่ปากเป็น
เออเนาะอืม
พอแล้วบุญนอดตก
เออยังอยู่เนาะไป
บุญนอดมึงบ่ได้นุ่งโชคหรืออะไรไปก่อนไป
ไปไปก่อนเลยไม่เป็นไรสติ๊กกะฮูนี่บุญรอดบ่ได้นุ่งส่งให้เอ้ยนกไปก่อนเถอะเจหมอยได้กินมังหัวแล้วเนาะอู้กำลังเป็นบานดอกแล้วสติ๊กเริ่มอีบานดอกแล้วเนี่ยไปฝนตกแล้วสิบอกให้ไปนั่งห่มกระยังไปนั่งห่มไอ้ ลูกอย่าเฮวมาโม่แต่ขี้ยานเลยอย่ามาโม่เลยยานไป
อันนี้แถบ่แม่น
อืม
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
อันนี้นะเนาะบ่แม่น
เอ้ยนกกระจี เขาอยู่ในเฮือนเอ้ยนกก็ได้ ระวังเด้อเด้อพวกน้องเด้อคันมีหยังเราเอิ้นใส่เอ้ยนกเด้อ เฮ้ใส่น้ำหอมหอมหอมผู้เบาก็มักโอ้ผู้เบาก็มาหาดิโอ
บุ้ง ต่อมัน
สติกให้บ่ยานบ่เย็นเมียงเลยแมงบุง <laughs> มีแต่เฮาเนี่ยยานนะลูก อ่ะถึงซั่นแหละทุกคนเอ้ย ไปซะแล้วยังนั่งอยู่กันอยู่เนาะ อ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี